แต่ว่างงมากทำไมพี่เขาไม่ปิดร้านงงมากเลยเขาปิดยังไงเขาเอาผ้าคลุมไหมไม่เข้าใจว่างงมากเลย
แล้วใครไปดูให้เลย จะไป
ก็นี่ไงผมนี่ดู
มาแล้วพี่จะไปไม่ออกมาเออ
พี่สะพายอยู่สระน้ำตรงนั้น ปีหนึ่งเขามีครั้งเดียวนะผมบอกว่าไอ้กินปลานะมันแค่ประโยคสำคัญแค่นะ คำว่ากินปลานะมันแค่ ข้ออ้างแต่ว่าที่จริงมันเป็นการไปเจอพี่เจอน้องเจอ สัมผัสสัมพันธ์กันนะ
โอ้ยวิ่งแค่ชั่วโมงกว่าๆทะลุเกือบ2ประเทศ เชื่อเลย
เรามานั่งรถเที่ยว
ไม่ไม่หรอกโยมอะ2 ชั่วโมงที่นู่นยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลย อันนี้ของเราเนี่ยทะลุทั้ง ฝั่งลาวทั้งฝั่งเขมร ทะลุสองที่เลย แต่เนาะเมื่อ2-3 วันยังอยู่ขับรถอเมริกา
อืม
วันนี้มาขับเมืองไทยโอ้งงชีวิต
<laughs> เอาสุดยอดเลย พรุ่งนี้ก็ขับยาวอีก
ที่ก็ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเหมือนกันเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่า นี่ บ้านแม่ครัวเมื่อกี้นี่
อืม
แกงปลาต้มปลา
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะไม่รู้จะเอายังไง
อืม
ยังเรา
ก็ต้องมีบ้านอยู่เมืองไทยหนึ่งหลังบ้านอเมริกาหนึ่งหลัง
อืม เมืองไทยมันก็มีแล้วไหม
โอ้ของหลวงพี่มีผมยังไม่มีเลย
อืมเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวสัก
เดี๋ยวก็เอามีโจทย์แล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยต้องไปดูเลยนะเนี่ยต้องเปิด
อืมมีมี
Google Earth ดูนะเนี่ย
มี
ปีหน้าวางดาวก่อน เพราะว่าเราจะได้มีพลังไง
อืม
พลังหา
เส้นทางนี้อำเภอน้ำยืนใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละอำเภอเดชอุดมน้ำยืนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นเดชอุดม
เดชอุดม
ข้างหน้าน้ำยืน
อ
ออกืไปซ้ายนาจะหลวยไปเลี้ยวขวาเป็นกันทะลัก
ม อืม
นี่แหละมุ่งหน้าไปสู่เขมรซิตี้นี่
โอ้มุ่งหน้าสู่เขมร
เนี่ยต่อไปก็เขมรน่ะ ไปถึงก็ปุ๊บเป็นช่องเขาเรียกว่าช่องอานม้าที่มันยิงกันช่องบกช่องอานม้าปีที่ยิงกันน่ะ
ยุคชาวเลตใช่ไหม
ยุคชาวลิตนั่นแหละ
อืมจำได้อยู่ตอนเป็นเด็กนี่จำได้
ไส้กรอกสามกอนี่ก็รวย รีสอร์ทตอนนี้กำลังจะสร้างใหม่เนี่ย ถ้ามีเงินอยู่บ้านนอกแถวๆนี้ทำรีสอร์ทแบบเนี้ย
อืม อืม
เนี่ยสร้างรีสอร์ทแบบนี้อยู่
อืมโอ้โหเนี่ยรีสอร์ทเป็น
เนี่ย ห้องละ 300-400 บาทต่อคืน รวย
มีสิบล้อด้วยแถวนี้
มี ช่องลึกกว่านี้ มีไหม
เป็นคนที่ไปเที่ยวนะ คนที่ไปเที่ยว
อำเภอน้ำยืนซิตี้
ไม้สักทองโอ้โห
เฟื่องฟ้ารีสอร์ทแอร์ทีวีนี่ชุนเจริญพืชผล เจ้าพ่อวงการค้ายางพาราของอำเภอน้ำยืน เป็นตระกูลร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐี
สามเหลี่ยมมรกต
ข้างหน้านี่ก็จะมีโครงการสร้างโรงแรม
อำเภอน้ำยืนเขาพระวิหารอ้าวเขาพระวิหารไปทางนี้เหรอเนี่ย
นี่แหละครับไปหาเลี้ยวขวาเนี่ย
อืม
ไปไหม
โอ
เขาไม่ให้ขึ้นครับ
้
ไม่ให้ขึ้นก็ไปยืนดู
คือเขาไม่ให้ขึ้นคือเขาไม่ให้ขึ้นไปในบริเวณ
โอ้ย
ไม่ให้เข้าเขต
จำกัดที่แบบ
เมื่อวานนี้
ในเขตเลยเขาปิดละ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ศาลกำลังตัดสินน่ะไต่สวน
ก็จะเสียว่าโน่นนี่ไต่สวนพรุ่งนี้อาจจะมีอีก
ไต่สวน
หลังคาเหล็กมาเปิดที่นี่นี่หว่า เขากำลังมีนโยบายอยู่
อันนี้
นี่คือเลี้ยวขวาไปที่ตลาดน้ำยืน
น้ำยืน โอ
ซึ่งเรามาถึงก็ฝนก็ได้หยุดเรียบร้อยแล้ว
้
ไก่เกยแล้วก็ได้เปียกแล้วมั้ง
เปียกแล้ววันนี้
30 กว่าปี กว่าจะได้ย้อนกลับมาที่นี่
ตอนนี้ตำรวจทหารกำลังเตรียมตัวเห็นไหม
อือฮึ
ตอนนี้ เตรียมพร้อมอสเตรียมพร้อมทุกอย่าง เพราะว่าพรุ่งนี้เริ่มมาเดินนี่ยิงวันนี้15ใช่ไหมนี่
วันนี้ 16 แล้วค่ะ
วันนี้ที่ 16แล้ว
โอ้16แสดงว่ากำลังบรรจุกระสุน
วันนี้วันหวยออกค่ะ
เพราะว่ามันก็ต้องมีนะถึงจะแพ้จะชนะก็ต้องมีอ่ะ
อ้าวต้องยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเธอดูดิ
อืมอืม
วันที่17ไม่ใช่เหรอเขาไต่สวนแล้วจบเนี่ย
สมมติว่าเราแพ้นี่เราก็ทาง
อืม
เรา
ขึ้นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องยิง
แพ้ก็ต้องยิงอ่ะเพราะพี่ไทยเราเป็นอย่างนั้นอยู่แหละ
ใช่น้ำเย็นโอ้โห ตัวใหญ่
แถวนี้ก็ต้องเตรียมหมดแหละ
เตรียมขนของเก็บกระเป๋า
อือหือ
เสื้อผ้า
จะไปอยู่ไหนล่ะทีนี้ถ้ายิงใกล้อย่างเงี้ย
ก็บุตรลิกซิตี้ ไปคำสะอาดก็วิถีกระสุนนั่นน่ะคำสะอาดซิตี้ที่เรากินน่ะ
อืม
ไม่แน่แล้วไปกินปลาอยู่นะอาจจะตุ้มมาก็ได้ บางคนช็อกตายก็มี
อืม
ยังไม่โดนปืนเลย
ยังไม่ได้โดนปืนได้ยินแค่เสียงนะ
เนี่ยแหละอำเภอ
เป็นน้ำยืน
เนี่ย ค่ำๆไปหน่อยจะไม่มีของกินเลยนะนี่
ที่ ร้านในเมืองนะอำเภอ
ปิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีเลยบ้านเมืองตอนนี้เกิน 4 5 6 โมงเย็นไปนี่จะ
ร้านที่ ชนะร้านของโบ
เออ
น่ากลัวแล้ว
จะโดนปิดหมด
อันนี้ร้านของพี่ชาย
เนี่ย
ร้านคือ
ตำรวจเขาทหารเขาจะถือปืน
น้ำเย็น
ก็ไกลกันนะ
อืมเขาจะ ดูแลความสงบใช่ไหมเพราะบางทีมันมี
แม่ก็อยู่น้ำยืน
โอ
คนจากฝั่งโน้นมาไง
้ แน่นอนมีเค
เราต้องปิดไง
ว่าข้างใน
ยมีการปล้นมาแล้ว
นี่
เออนี่หมู่บ้านหนึ่งอ๋อนี่มาอยู่
อยู่ในอำเภอ
ปั๊มน้ำมันเกิน
อำเภอ
ว่าอยู่ในอำเภอ
3 ทุ่มเนี่ยเตรียมตัวปิดเลยครับ
แล้วของโบก็อำเภอบุญทลิกก็อยู่ในอำเภอ
อืม
ใช่
หางงเลยเนี่ยมันหลายที่
เยอะเลย
คุ้มครับมาเที่ยวนี้คุ้มเลย
อืม
เห็นทุกอย่าง
เนี่ยที่แม่เคยมาอยู่
นะ
อำเภอเนี่ย
ขึ้นหลังคาแล้ว นี่กำลังสร้าง ก่อสร้างกลางจ้อง ไกลปืนเที่ยง ไม่พอใจเอารถ10 ล้อเบียดเลย
อันนี้อำเภอน้ำยืน
นี่ไงก๊อกน้ำที่ผมจะมาซื้อโอ้บ่าย 3โอเค เดี๋ยวผมจะมาซื้อ ก๊อกน้ำให้คุณพี่
ซื้อให้สัก2 อันเลยนะ
สองอันเลยเปลี่ยนทั้งสองบนทั้งล่างล่ะไม่ผ่าน
ทำบุญไป อ่า อ่าฮะ
คิมลงคิมล็อกก็มีมั้งเขาแก้อะไรมั้ง
มี
ใครจะเปลี่ยนให้น่ะ
เอา
ไม่เป็นไรเราจัดการเองให้อาจารย์จัดการเอง
จัดการเองด็อกเตอร์ไม่ต้องห่วงหรอก
การเอง
มือฉมังช่างโอเคนี่
แล้วไม่เอาของเก่ามันมาดูแล้วมันจะใส่ได้เหรอ
เอามันก๊อกน้ำมาตรฐานเดียวกันทั่วไป
จัดการเองเป็นอะไรหรอ
เกี่ยวหรอก
โรงเรียนน้ำยืนตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืน ธรรมชาติเขาก็สวยงามนะ
นี่ไกลพื้นเที่ยงยังหมด เข้านี่เหรอวะ
ตรงไหนลุง
ไปตลาดมันเข้าได้หลายทาง
อืม ต้นไม้มันใหญ่ดีหน่อย
ไปที่ว่าการ
ข้างหลังมาได้ยังข้างหลัง
มาละแป๊บเดียว
อันนี้เข้าที่ว่าการอำเภอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับขวามือนี่เป็นสถานีตำรวจ
อืม
อันดับแรกการยิงของการต่อสู้กันเขาจะยิงที่ว่าการก่อน
อือฮึ
แล้วก็ยิงท้ายตำรวจก่อน
อือฮึ
อืม
เขากะไว้ยาก
ตำรวจก็ข้างล่างไงข้างล่างไอ้คนยืนน่ะก็คือเป็นหลุมหลบภัยของตำรวจทั้งหมดนะพอยิงตู้มาตำรวจจะมาอยู่ข้างล่างหลุมหลบภัยตัวนั้นน่ะ
เนาะ นะ
ด้วยกันทั้งสิ้น
แล้วมันยิงแม่นขนาดนั้นเลยตั้งไกล
นั่นแหละ เขาเรียกหลุมเพาะมันต้องยิงมันโอ้ยระบบทุกวันนี้มันระบบ
คงกะอยู่แล้ว กะ
อันดับแรกคือสถานีตำรวจอันดับ2คือที่ว่าการอำเภออันดับ3ตลาดสด
อืม
หลักการฆ่ายิงฆ่าศึกอ่ะมันต้องถล่มศูนย์ราชการก่อน
หรือว่า
ไปที่ตลาด
ต่อมาก็โรงพยาบาล
แจกพระ